สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็เรียนเกี่ยวกับการต่อใช้งาน proximity sensor กันไปแล้ว ทั้งแบบ PNP และ NPN ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Photoelectric sensor แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ Photoelectric sensor นั้น เรามาดูความแตกต่างของ proximity sensor และ Photoelectric sensor กันเลยดีกว่าครับ ท้ายพูดถึงความแตกต่างระหว่าง proximity sensor และ Photoelectric sensor Proximity sensor จะนิยมใช้ในการตรวจจับวัตถุที่เป็นโลหะ แต่ถ้าเป็น Photoelectric sensor จะนิยมใช้ในการตรวจจับวัตถุที่เป็นพลาสติก และวัตถุที่มีความแวววาว มาดูในส่วนของหลักการทำงานกันบ้าง Proximity sensor จะแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นไฟฟ้ารูปแบบต่างๆ อย่างเช่น Inductive Proximity ก็จะแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นสนามแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็น Capacitive Proximity ก็จะแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นสนามไฟฟ้าซึ่งเต็มไปด้วยประจุอยู่ภายใน เรามาเปรียบเทียบระยะการตรวจจับกันบ้าง ถ้าเป็น proximity จะมีระยะการตรวจจับที่สั้น อย่างเช่น inductive proximity จะมีระยะการตรวจจับสูงสุดอยู่แค่ 10 เซนติเมตรหรือ 100 มิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น capacitive จะมีระยะการตรวจจับสูงสุดเพียง 90 มิลลิเมตรหรือ 9 เซนติเมตร ในส่วนของ Photoelectric sensor นั้นจะมีระยะการตรวจจับที่ไกลกว่า นั่นก็คือการตรวจจับสูงสุดถึง 10,000 มิลลิเมตรหรือ 1 เมตรนั่นเอง